สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็นี่ครับมารีวิวนะครับตัวนี้นะครับ เป็น กล่องใส่ทิชชู่นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นกล่องใส่ทิชชู่นะครับ ตัวนี้นะครับมันไม่ได้ดูทีวีได้หรอกนะครับดูภายนอกแบบนี้เหมือนมันดูทีวีได้ใช่ไหมครับ นี่ แต่จริงๆแล้วมัน ใช้โทรศัพท์นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ
Okay.
นี่ครับภายนอกนะครับตัวนี้นะครับเป็นรูปทีวีเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับอันนี้ผมสั่งมานะครับเป็นสีเทานะครับตัวนี้นะครับสีเทานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องแกะนะครับแกะฝาครอบตรงนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะ ใส่ขาด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีขาตั้งด้วยนะครับแล้วก็ไป เป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้นะครับ ในนี้ในถุงนี้นะครับก็เป็น นี่ครับเป็นขามันนะครับ ฉีกเลยแล้วกัน นี่ครับก็เป็นแบบเป็นสวิตช์เป็นจุกนะครับอย่าพูดว่าสวิตช์เลยนะครับเป็นจุกปิดตรงนี้นะครับให้มันเหมือนทีวีนะครับนี่ครับ ก็ใส่ตรงร่องนะครับแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับใส่แบบนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับใส่แล้วนะครับเพื่อนๆส่วนอันนี้นะครับเป็นขามันนะครับขามันเราก็ใส่ด้านล่างตรงนี้เลย นี่ครับ นี่ครับจะดังเป๊กนะครับดันให้สุดนะครับจะดังเป๊กนะครับเพื่อนๆใส่ตรงร่องบ่าตรงนี้นะครับมันจะมีตัวบ่าตรงนี้นะครับมันตรงกับตรงนี้นะครับนี่ครับ อันนี้สั่งมาจาก app Shopee เหมือนเดิมนะครับ เหมือนมันจะไม่แน่นนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ เดี๋ยว จะนำทิชชู่นะครับใส่ลงตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะนำทิชชู่ใส่ในช่องนี้นะครับ เหมือนขามันยังเข้าไม่สุดนะครับเพื่อนๆมันยังเข้าไม่สุดจริงๆด้วยนะครับ ต้องดันเข้าให้สุดนะครับ มันยังไม่สุดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆได้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำทิชชู่ ใส่ลงไปนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ ทิชชู่แบบนี้นะครับแบบเป็นห่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆใส่เข้าไปด้านในเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่กรอบตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ทิชชู่นะครับก็ดึงขึ้นได้เลยนะครับนี่ครับ ก็เป็นกล่อง ใส่ทิชชู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่มือถือได้นะครับตรงนี้นะครับ มันติดเคสนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตเอาเคสออกก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเปิดหนังดูนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในตรงนี้นะครับ นี่ครับแต่ว่าจอมือถือตัวนี้มันเล็กนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องสำรองนะครับจอมันเล็กนะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ตั้งดูนะครับแล้วก็ ทดลองเปิด นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ มันก็ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ดูน่ารักดีนะครับ กล่องใส่ทิชชู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะ วางมือถือได้นะครับตัวนี้
อ้ายผา มื้อใดสิมาขอฝนแต่งงาน คันฝนแต่งงานกับผู้อื่นบ่รู้นำเดะ
ผมกับครูฝนเป็นแค่หมู่กัน ครูฝนผมซอยตัวบ่เป็นแฟนกัน
ฝนอยากให้ครูแทนแกล้งเป็นแฟนฝนได้บ่
เพราะอีหยัง
ฝนอยากให้อ้ายผาตัดใจจากฝน
ถ้าอยากฮู้หยังหลาย
สั่งมาจาก app Shopee นะครับราคา75 บาทนะครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ ไปกดสั่งกันได้เลยนะครับนี่ครับ ก็ ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ